สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตอนนี้เราก็ มาถึงตลาดที่บ้านแล้วนะคะ เป็นตลาดเช้านะคะ ก็แม่ ฮันนี่ก็มาแล้ว แม่ฮันนี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินหาซื้อ กับข้าวนะคะ กลับไปบ้าน แล้วก็ ซื้อขนมอะไรไปฝากหลาน เราก็จะมาเยี่ยมยายกันนะคะ วันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูแม่ ซื้อพะเลอเมือ ซื้อบักพริกนี่นะ ซื้อบักพริกนี่นะเมือ
มันจะประหยัด
มาจากพัทยามาซื้อบักพริกอยู่บ้านเนี่ยนะ <laughs>
โอโลละ โอ้ โอ้โห
ไปย่างไปก่อน เอาพ่อได้กินนั่นแหละ ถุงละ20ก็ได้นะ นี่บักพริกแดงนี่ นี่ถุงละ20นี่ จะเฮ็ดมาเลยกินเดี๋ยวนี้
เอาไปไว้ วัด
ไปวัดนำบ่เดี๋ยวนี้
แกนได้เนาะ เอาจักตัวสองบอก
เออ จะเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
เผาไปเด็กน้อยกินแล้วเหรอ
โอ้ย
ให้นาริศเผา เอาอะไรเห็ดเวีย เอาสองโต ใหญ่เติบอยู่
บักนาวจะเขามีบ่มี
โอ้บ่จะอึดไอ้ต้นฮะ
อีหลีบ่
เออ มะนาวฮะ
ซื้อปลา ไป
อ๋อ
ก็นี่ขนมนี่เด้
ซื้อขนมไป
เอาไปให้ยาย เอาไปให้หลาน
เด็กน้อยมีเดี๋ยวละกินน้ำมันโคกมันบอกเด็กน้อยนี่ แล้วเบะ
บ่แล้วเฮ้ย
เบะไว้โคก แย่งพักเข้าอันนี้ฮะบ่แม่นนี่ล่ะ มีซาลาเปาล่ะ
ให้เด็กน้อยหาได
นี่ใครจะได้นี่ฮะ แล้วนี่ล่ะ
ว่าจะซื้อขนมไปฝากลูกหลานนะทุกคน ถุงเท่าไหร่นี่ อันนี้เลยซะ
ไปซื้อกับข้าวแล้วนะคะ
ซื้อเพลอก็ได้กับข้าว ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงแล้ว ยังไม่เข้าบ้านเลย เราก็เดินเลาะตลาด ซื้อขนมมาฝากหลาน ซื้อขนมมาฝากยาย ไป
20
พลุงพลัง อันนี้อีก โอ้ ของฝากหลายค่ะ ในรถได้ก็สองสามกระเป๋าแหละ พลุงพลังมาก ครบหรือยัง ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
น้ำกินแล้วเด็กอะ
น้ำกินบ่มี
เออน้ำกินน้ำกินน้ำกิน
เร็วตำรวจเศรษฐกิจไล่รถแล้ว
โอ้ไล่ก็จะไล่ก็เถอะ ไล่อยู่
แม่นอยู่บ่
ไล่อยู่ที่จอด
ดูนะคะทุกคน อันนี้คือแบบ ดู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 
ย้ายบ้าน
จัดเต็มมาก กระเป๋าคนเดียวเด้นี่
ไปซื้อน้ำก่อน
ก็สั่งให้เขาเอามาให้แล้ว เจ้าเอา100 4 แพ็ค100เหรอวะ
มีเงินนะเงินนะ
ปาดนางหลังก่อนได้
โอ้ย ว่าจะสั่งอยู่จะเอามาชงให้ยายกิน ที่เอาไปก็กินทุกวัน สดชื่นมากร่างกายแบบอย่างดีมากเลย
คอลลาเจน คอลลาเจนทีพี
คอลลาเจนนี่ค่ะ อันนี้ก็ทานะคะ เนี่ยที่ปุ๊ให้ไปเมื่อคราวที่แล้ว โอ้สบู่ก็สุดยอดเลย กำลังต้องการ คอลลาเจนนี้จะมาส่งให้ตากับยายกินกินได้อยู่เนาะ
สบู่
ตากับยาย
กินได้ แล้วก็ครีมกันแดด FC สั่งให้ว่าทำงานออกแดดเยอะ
เหรอ
ก็เลยเอามาให้ใช้ด้วย
โอ้โหเอาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
แม่นแล้ว
ป้าตบานี่ บ่สวยบานนี่สิสวยบาได้บานี่ฮะ ป้าใส่บานนี่ฮะเธอ อันนี้นะมางานองค์ปู่น่ะ จำให้ได้นะ นี่คือ
กันแดด กันแดด
กันแดดเหรอ
กันแดดทีพี
โอ้กันแดดทีพี
ใช่แล้ว
แล้วไอ้เป็นกระปุกกระปุกนี่ของใคร
อ๋อ อันนั้นมันสั่งมา
โอ้
เอามาให้นะ
นี่เลย เราไปขายหมวกชายหาดเราจะทา อยู่บ้านก็ทา นี่ก็จะ
มาหยังนี่มาหยังบอก FC นู่นนี่
มาดูยาย มาดูว่ายายอาการเป็นยังไง เห็นโทรไปวันละ3 ครั้ง อาการ
ไม่กินข้าว
เช้าอย่างหนึ่งเที่ยงอย่างหนึ่งเย็นอย่างหนึ่ง เช้าก็บอกว่าอยากลาโลก
<laughs>
<laughs> ตอนสายๆมา อยากจะไปหาหมอ โอ้ ปรับอารมณ์ไม่ถูก
ไม่กินข้าวไม่กินน้ำ
ก็เลย มาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมาไอ้นี่ด้วยนะปุ๊วันนี้นะจะพานั้น จะพาดูคลังสมบัตินะ
โอ้ย
บ้านเรานะสมบัติเยอะนะปุ๊นะ
โอ้โห
แม่จะ
แม่ฮันนี่จะเฉลยแล้ว ว่าเป็นมหาเศรษฐี
ว่าแม่จะพาเธอดูสมบัติแม่นะ
โอ้
ว่ามีน้อยมีมากขนาดไหน
โอ
วันนี้นะมาแบบ
้
มาลื้อสมบัติโดยเฉพาะเลยนะวันนี้นะ
โอ
ตั้งใจมาเนี่ย
้ ตีรถกลับเลยดีไหมเนี่ยไม่อยากเห็นสมบัติ
ไม่อยากได้สมบัติเหรอสมบัติแม่เยอะนะ รับรองสะสมไว้นะ
ออกมาตอนจักโมงหอจักโมง
ออกบ่าย 3
มาถึงนี่
มาถึงนี่ก็ประมาณ6 โมงกว่า
6 โมง
เพราะว่าอยู่โน่นอ่ะมันจะออกบ่าย 3มีรถบ่าย 3มาจากระยอง รถบ่าย 3จากระยองก็นครชัยแอร์ ก็โอเคนะก็ใช้บัตรสวัสดิการ
แล้วซื้อหยังมาฝากยายนี่ซื้อหยังมา
ซื้อยาซื้ออย่างเนาะมือฝากยาย
ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมีขนม
ก็ ซื้อมีซาลาเปา ฝากยายฝากตาฝากเด็กๆแล้วก็ มีนมเปรี้ยว
อืม
แล้วก็ มี อะไรนะเขาเรียกอาหารเสริมนะที่ยายชอบกินที่ชอบซื้อให้ยายกินล่ะก็จะ
อืม
ชงให้ยายกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเช้าก็จะชงอันนี้ให้ตากับยายกินด้วย
คอลลาเจนทีพี
นี่แหละ แล้วก็อาหารเสริมตอนเช้า ก็ให้มันรู้ไปนะว่า จะลุกเดินได้หรือเดินไม่ได้ให้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง คราวที่แล้วก็ ติดเตียง
อืม
มารอบนี้อีกก็ติดเตียงอีก จะเอายังไงล่ะทีนี้
อายุหลายแล้วเนาะ
ไปยังไงล่ะ เราจะได้ทำการทำงานไหมเนี่ย
อายุหลายแล้วอายุเยอะแล้ว โอเคนะคะโอ้ยนางงามสาวไทยแลนด์เบอร์สเลอเตอร์ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไป
สวัสดีนะคะ
อัปเดตอาการยายนะคะ
FC ที่รักทุกท่านนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อรุ่นนี้กลับกล้อง